เร่เข้ามาเร่เข้ามาเร่เข้ามามาดูเบื้องหลัง LOL ชีวิตคิดบวกตอนที่4กันหน่อยดีกว่าเพราะตอนนี้แก๊ง LOL ของเราเขาก็แอบไปเที่ยวสวนสนุกกันด้วยแล้วครับถ้าทางจะมันไม่ใช่เล่นเลยคือจะทำอะไรฟังนะแกก็ตอลว่าไม่เกินจะไม่เกินไปแถมยี่มีฉากนอกสถานที่ของโซ่และทีที่ไปแอบมองหญิงโอ้ยไปเรียนพิเศษกันซะด้วยเสียงหมายการนะครับ แต่ฉากในโรงเรียนก็สนุกไม่แพ้กันนะครับ <โล S 1> เราก็จัดมาให้ดูกันเพียบเลยขอ,อยโทษนะ LOL ค่ะชีวิตคิดบวกบวกมาก,ก,มากแล้วอย่าลืมมาติดตามชมกันต่อได้ใน LOL ชีวิตคิดบวกที่ช่อง True for You